ขอเจริญพรวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชารัชกาลที่ 9 ในรอบ 70 ปีที่วันนี้ไม่มีพระองค์อยู่กับเรา สังเกตไหมว่าปัญหาที่เราแก้ไปก็มีปัญหาใหม่ร่วงมาให้แก้ไม่รู้จบ แต่เพื่อการเดินของเพื่อนร่วมทาง หากวิกฤตมีที่ไหนเราแก้ปัญหาไป และเป็นโอกาสที่เราจะได้ร่วมสร้างบุญร่วมกัน วันนี้เมื่อเราได้เห็นว่าพระราชาผู้ทรงงานหนัก วิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศนี้เป็นโอกาสที่พระองค์จะได้ทรงงานเพื่อพสกนิกร และการทรงงานเหล่านั้นทำให้พระองค์ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่และยิ่งยงในหัวใจของคนไทยมากมาย ด้วยเหตุนี้เราจึงได้มองเห็นว่าเมื่อปัญหาที่พระองค์แก้ และก็มีปัญหาใหม่มาให้แก้ไม่รู้จักจบ ถ้าไม่มีปัญหาใหญ่ให้พระองค์ได้แก้ เราจะไม่มีมหาราชที่ชื่อภูมิพล ขอให้เราทั้งหลายได้ร่วมเดินทางตามแนวนี้ และร่วมแก้ปัญหาด้วยกัน เมื่อเราคิดว่าปัญหานั้นได้มาให้เราได้แก้ ก็เป็นโอกาสเหมาะแล้ว ดีแล้วเพื่อที่จะได้สร้างประโยชน์ร่วมกัน มีผู้รู้ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ดีว่า ปัญหาจะไม่เป็นปัญหา ถ้าเจ้าของปัญหาไม่เอาปัญหามาเป็นปัญหา ปัญหาจะไม่เป็นปัญหา แต่จะถูกย่อยสลายตกผลึกด้วยปัญญา และร่วมมือกันแก้ไขไป ก็จะยิ่งเป็นการถางทางร่วมกันเป็นบารมีของแต่ละคนแต่ละคน เมื่อเราท่านทั้งหลายได้มาถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้ ขอให้ได้สร้างบารมีร่วมกัน ตามรอยพระเจ้าอยู่หัว เดินตามกันไป เพื่อที่จะได้มีบารมีเลี้ยงตัวทั้งชาตินี้และภพชาติสืบไปเบื้องหน้า ขอเจริญพรธรรมะวันพ่อที่ไม่มีพ่อ